แต่วัยละอ่อนตอนแต่นนะคะ
วัยที่ใครยังใครบางคนยังไม่เป็นตุ๊ด
<laughs> วัยที่แรกเข้ามาเตะฟุตบอล
อ่า โอเค ขอเชิญท่านทุกคนนะครับพบกับละครตึกจาก Rx31 ค่ะ
ลูกตานี่ฉันเองติดเภสัช เภสัชมอเหมือนกันไหมเธอ
เฮ้เธอนี่ก็อยู่นี่ก็เภสัชมอแต่เฮ้
ฮิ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 เธออย่าว่าฉันนะฮิฮิ
เฮ้ได้ข่าวว่าคณะนี้เธอเอ๋ชายหล่อเพตา
ฉันไม่ได้ยินมาอย่างนั้นเลยนะฮิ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 
หล่อนหล่อนอย่าฮิมากแรงแต่เฮ้
มันเป็นคำติดปากของฉันนะลูกตาล
ค่ะ จริงไหมเธอไปไปนี้วันนี้วันแรกนี้เธอเราต้องไปเรียนกัน
เดี๋ยวก่อนนะนะเธอเธอเธอเห็นคนนั้นไหมอ่ะผู้ชายคนนั้นตาดูขนหน้าแข้งตาเธอ
ว้ายเธออย่าไปแลตัดขนและแข้งชายนะเธอ ไปเดี๋ยววันวันนี้วันแรกเราต้องตั้งใจเรียนก่อนกี้
อ่ะ ใช่เธอฮิฮิไปแนะนำความรู้จักกับเพื่อนก่อนฮิฮิ
ไอ้เธอนี่เดี๋ยวเราต้องไปเรียนที่ห้องไหนเธอดูตารางก่อน
เธอนี่ไม่ไหวเลยนะ
ตึกฟักเธอแอลหนึ่งอยู่ตรงไหนอย่างนี้แอลหนึ่งเดินเฮ้เดินตามไปนะใครนะตัวเล็กๆนะเธอขาเล็กๆนะตัวผอมๆมัน
ตึกฟักตึกฟักแอลหนึ่ง ฉันไม่รู้กันแต่ฉันว่าแมนนะ
เออดูแมนจังเลย
ดูแมนแต่ฉันไม่เข้าใจดูแมนดูแมน
เฮ้เดี๋ยวต้องเดินตามเข้าไปหน่อยเผื่อเขาตั้งใจเรียนตาม
เอาใส่ติดกิฟแล้ว
ยัง
ผิดบทนะ
ยังยังยัง
มามาเร็วไปหรือเปล่า
เอาเอาไปก่อนเข้าห้องเรียน
เขา คาบแรกคาบแรก
แอ
เป็น
น อ่าอ่านักศึกษาอ่านักศึกษานะคะ อ่าวันนี้นะคะอาจารย์นะคะเราเนี่ยนะคะ จะสอนในวิชาเจนเคมนะคะ ในหัวข้อของอ่าเลขนัยสำคัญนะนะคะ สำหรับเลขนัยสำคัญนั้นนะนะคะ เราเนี่ยจะต้องเติมตัวที่สงสัยไว้นะคะในตัวตำแหน่งสุดท้ายแต่ถ้าหากเป็นความรักของคุณพ่อและคุณแม่เนี่ยนะคะ คงไม่ต้องสงสัยเลยนะคะ
แอดหมดเวลา
เดี๋ยวก่อนดีด็อกก่อน
รู้หมดเลยว่าเพิ่งคิด
อ่าสำหรับสไลด์ต่อไปนะคะถ้าหากนักศึกษาเนี่ยนะคะไม่ตั้งใจเรียนแล้วนะคะ ดีด็อกเนี่ยก็จะไล่ตามทันซีแคสนะคะ เอ
นี่ผู้ชายคนนั้นน่ะลูกตาลฉันยังไม่รู้จักชื่อเขาเลยลูกตาล
เฮ้เราเข้าไปทักเขาหน่อยไหมอ่ะ
ไม่ทักแล้วเพื่อนนี่งอ
เฮ้เดินมาตัดเธอเดินมา
เธอ เธอรีบๆหน่อยแล้วฉันอยากทักเธอแล้วรีบรีบเดิน
อ่า เดินมาเร็วกระหล่องมาเชียวเธอ
โอ้ยดูขาสิยาวยาวเธอระวัง
อ่าเธออย่าเหยียบหลอดไฟแตกนะ
เมื่อไหร่ฉันจะได้รู้จักชื่อเขาเลยเนี่ย ให้ ให้เร็วๆตาเฮ เออ
เฮ้ เฮ้บ่าว เฮ้เธอนั้นนั่นชื่ออะไรอ่ะเราวันลูกตาแล
อ๋อสวัสดีครับ ชื่อ ชื่อหนึ่งแหละชื่อหนึ่งเรามาจากเอ่อโรงเรียนเธอเคยรู้จักเราไหมอ่ะ
โรงเรียนอะไรอ่ะเราวันกาญจนาภิเษกสุราษฎร์แล
อ๋อ เราไอ้จงหัวเสื้อเสียวเลย
เฮ้โรงเรียนอะไรอ่ะเธอจงหัวโซเซียวอ่ะ
นี่นี่เธอไม่รู้จักโรงเรียนเราเลยเหรอที่ได้
เป็นยังไงนี่สอนบอกเราหน่อยแต่เฮ
เธอไม่เคยดูช่องสิบเอ็ดหรอโรงเรียนเราได้กระจรวดน้ำกระดาษอันดับหนึ่งประเทศ
จริงไหมอ่ะเธอช่วย
อ่าถ้าเธอถ้าเธอยังไม่รู้จักนะ
ยังยังยังเอาอีกสักนิดนึงแนะนำอีก
เอา พร้อมเรา จงวัวโสเดียวหนึ่งเดียวที่เราภูมิใจ
เดียว
มาการการเกียงไกรเออเราร้องได้แค่นี้เราจบมานานแล้ว
เธอร้องโอ้โรงเรียนนี้ น่าไปเที่ยวจังเลยอ่ะเธอ
ใช่เราเป็นคนแรกที่ติดเภสัชของโรงเรียนนี้เออ
อ๋อ เออเลย
เออ
เธอเป็นความหวังของโรงเรียนใช่ไหมอันนี้
ใช่ หนึ่งเป็นความหวังของพ่อแม่และตำบล
เธอนี้เย็นนี้อ่ะหนึ่งเราไปวิ่งรอบอ่างกันแลหนึ่งเออเผื่อติดชายวิทย์วับวิทย์ไหลกัน
อ๋อขอโทษนะครับหนึ่งมีเตะบอลกับแบวีครับ
แหม อย่าให้รู้ว่าออกสาวนะคะ
ขอขอโทษนินทาอะไรหนึ่งหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่มีค่ะ
ครับเดี๋ยวเจอกันครับหนึ่งขอไปฉัดบอลก่อนนะครับ บ๊ายบายครับนนนี่กุกกิกเอา <laughs> ลูกตาลกุกกิกบ๊ายบายครับไว้เจอกัน
ต่อไปวิชาฟิสิกส์
ณพระราชวังคิงบ็อก มีสิงโตอยู่หน้าพระราชวังสองตัว ตัวหนึ่งตัวผู้ อีกตัวหนึ่งคือตัวเมีย นักศึกษารู้ไหม ว่าตัวไหนเป็นตัวผู้ตัวไหนเป็นตัวเมีย
นี่ฟิสิกส์หรือประวัติศาสตร์คะเนี่ย
อ่ะไอ้อ้วนๆอ่ะอ้วนๆชื่ออะไรนะ อ้วนๆดำๆอ่ะ มีไฟอ่ะ
น้องน้ำหรือเปล่าคะ
ชื่ออะไรอ่ะตอบสิ
น้อง อ๋อชื่อเชษครับ
อ้าวเชฟตอบมาสิ ตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมีย
ตัวที่อ้าปากครับ
เพราะอะไรถึงอ้าปาก
รอตัวผู้เอามาให้ครับ
ผิด
ตอบครับ ไม่บอก แอ
ต่อไปวิชา Organic Chemistry
อ่าสำหรับในคาบนี้เนี่ยนักศึกษาก็จะได้เรียนเกี่ยวกับโครงสร้างของเบนซี ring เป็น six member ring และ five member ring จึงอยากให้นักศึกษาเนี่ยไปกลับไปทบทวนการเรียนให้ดี อย่าให้สารประจักษ์เคมีเป็นอื่น
ลูกตาลครับ
อ๋อนี่ยังไม่ขาดเหรอหนึ่ง
อ้าวทำไมว่าหนึ่งอย่างนี้ครับ
อ้าวนี่ไปถึงงานอะไรแล้วเนี่ยหนึ่ง
อ้าวลูกตาลนี่ดาวเดือนไงครับงานดาวเดือน
อ๋อดาวเดือน
ใช่ครับเพราะลูกตาลดูพี่คนนั้นสิครับ
ดา คนไหนอ่ะ
เห็นว่าเป็นเดือนเป็นดาวปีที่แล้วเหรอครับ
อ่าชื่ออะไรอ่ะ
เห็นเห็นเพื่อนหนึ่งบอกว่าชื่อปลาไหมสุรีระเบิดนะครับ ลูกตาลรู้จักหรือเปล่าครับ
ตาลว่าตาลสวยกว่านะฮะเนี่ย
ถึงที่นี้แล้วลูกตาน้ำหนึ่ง
อะไรนะฮะ
ฉันเคยได้ยินแลตอนพี่เขาประประกวดดาวอะที่ไม่ได้
เฮ้แต่ว่าพี่เขาว่าสวยอยู่นะประกวดดาวได้ที่หนึ่งไหมอะเธอหรือว่ายังไง
สวยแล้วเธอถึงโพสท่านี่ที่เธอฟังฉันแต่ถึงโพสท่าแหละ
ทำไมอ่ะ
ลืมคนขนจักรเล่ มันเรื่องจริงไหมอะเธอที่ว่ามันพับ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 
เฮ้ฉันว่าเป็นข่าวเมาส์มอย
ฉันไม่รู้เธอแต่ได้ผลว่ามันยาว
ข่าวเมาส์มอยเฮ้เฮ้พี่เขาเดินมาแล้วแต่เฮ้เดินมาแล้วเดินมาแล้ว
โอ้ย
นี่พวกเธอนินทาฉันเหรอ ไหนไหน
ไม่มีอะไรค่ะ
เธอเธอไปกินม่วงเคยไหม ม่วงจิ้มเคยอะเธอรู้จักไหมอะ มันม่วงรอยแรงนะเธอ
ร้อยแรกนะคะ
เออเขาว่าโรยนี่
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวฉันเลี้ยงเองแต่เฮ้
เอาได้ค่ะถ้าอย่างนั้นกินเลยค่ะ
มาแต่เออเออ
ไอ้เธอจบดาวเดือนนี่ลูกตาน้ำหนึ่งฉันนี่ไปซ้อมสแตนเหล่าฉัน
ลูกตาลไหนล่ะครับไปซ้อมสแตนกันดีครับ
ไปไปไปนี่เดี๋ยวเราต้องไปซ้อมแสดงเนี่ยปีนี้เราจะต้องเอาเอาที่หนึ่งให้กับเภสัชให้ได้นะคะ
ไปครับ ลูกตาลครับแต่ก่อนอื่นกูไม่ไหวแล้วครับ
ว่าเป็นอะไรถึงไม่ไหวอ่ะหนึ่ง
กูเห็นคนฟันทูแล้วกูขึ้นครับ
เดี๋ยวก่อนหนึ่งเดี๋ยวก่อน อะไรขึ้นอะไรมันคืออะไรชี้แจงก่อนหนึ่ง
หนึ่งก่อนอื่นก่อนหนึ่งจะชี้แจงนะครับขอให้เพื่อนเพื่อนเรียกหนึ่งว่าน้ำหนึ่งนะ กูไม่ไหวแล้วลูกตาล เรียกกูน้ำหนึ่งเท่านั้นแหละค่ะ กูเห็นคนทูลแล้วแม่เอ้ยคืนมันคืนมา
คนไหนอ่ะมีทุนหลายทุน
ทูลที่เป็นรองเดือนนั้น
เออ
ลูกตาลฟังฟังฟังโกของน้ำหนึ่งจากการทำโซฟนะ หนึ่งลูกตาลหนึ่งต้องเอารอนีกาเดทำผัวให้ได้ ในปีสองเท่านั้นลูกตาลจำคำหนึ่งไว้นะ
โอเคหนึ่ง
ถ้าไม่ได้หนึ่งไปชัดบอลกับแอลวีต่อ
เอ อ
อ่าลูกตาลซ้อมซ้อมซ้อม
เอาต่อ
ลูกตาลตื่นเต้นจังเลยจะแข่งแล้วพรุ่งนี้
เนี่ยจะแข่งแล้วเธอเราทำได้ดีมากเลยนะ
ใช่แต่คณะพอก็ดีนะลูกตาล
ไม่ได้แต่เราดีกว่า
โอ้รอดูการแข่งนะ
เออไปแข่งก่อน
ลูกตาลแข่งเสร็จแล้ว
จะประกาศผลแล้วเธอ
รางวัลชนะเลิศได้แก่ คณะเภสัชศาสตร์
หนึ่ง
หนึ่ง
โอ้เธอ
หนึ่งดีใจมากอะลูกตาลเหมือนกันเลยแม่มันเป็นตำนานลูกตาล ลูกตาลูกตาพรุ่งนี้เราขึ้นปีสองแล้วนะ
เอาขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นกันเถอะแอ
ลูกตาล
อะไรจ๊ะ
นี่แหละอีไปเรียนแล้วเนี่ยอานาเออนี่วิชาเธอรู้ไหมวิชาอะไร
ไปไป วิชาอะไรล่ะนี่ภาษาอนาโตมีอะไรฉันอ่านออกนะ
เออเรียกภาษาบ้านเราแหละ
ว่า
กายวิภาค
ค่ะอ่านออก
ไปไปไปเรียนไปเรียนเฮ้ยลูกลูกตาลนั้นเธอชอบคนนั้นไหมอ่ะ
โอ้ยถูกเอสตอกเป๊ะมากค่ะ
เออ เฮ้ยแต่ฉันนั้นชอบไม่ชอบแกตอก
เธอชอบอะไรล่ะมิ
ชอบทีช เธอแปลออกกันไหมแปลว่าฟัน ฟันนูนูนั้นชอบนะจ๊ะ ไปไปเรียนเรียนอนาโตมีลูกตาล
อาไปเรียนก่อนเธอ
เฮ้ยเธอช่วงนี้เธอเห็นไหมอ่ะมีกะคนหนึ่งเธอ กะคนหนึ่งเต้นเอาผือถึงถอดผ้าคลุมออกกันเธอ
ใครเหลา
อยู่อยู่บ้านนั้นใส่ผ้าคลุมแม่เธอ
อ๋อ
พอก้าวออกจากจังหวัดที่เธออยู่เท่านั้นแหละเธอ
เอ๊
ถอดออกไม่ทันเธอ
โอ้ยเป็นลมแล้วเนี่ย
เต้นไม่เต้นไม่กลัวภาวะเป็นเลือดแดงต่ำเลยเธอ
เฮ้เฮ้ลูกตาน้ำหนึ่งนะถึงทีเนี้ยใกล้จะสอบแล้วพี่เข้มเขาอะโพยมันตรงไม่คิดถึงปี้
เฮ้ วิ เฮ เออ
เอ๊
วิชานี้โอปอบอกฉันนะไม่ตรงนี่ให้โต
เออ หนึ่งไปเจอพี่จตุที่ตลาดเกษตรพี่จตุบอกตรงตั้งแต่ Rx หนึ่งเธอ ตั้งแต่ อาร์ เอ็กซ์ ที่อาจารย์ชอบถ่ายรูปมันเธอ
อ๋อ นั่นแหละและแบบนี้ฉันจะไม่อ่านพันเรือน
เออ อ่านแต่โพยหนึ่งวันธงถ้าไม่ออกเหยียบหน้าลูกตาเท่านั้น
เอ็ดณห้องสอบ
ลูกตาลพร้อมนะเข้าห้องสอบมันหน้ากาเธอพี่ตะตู่บอก full stop ก็ตรงเธออยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้น พร้อมนะสามสองหนึ่งใส่ห้องเลยเหรอเนี่ย
สามสี่
น่าตาลูกตาลปันเปลือน
ตายแล้วน้องผีทำไม่ได้เลยน้อง
แต่ไม่ไม่เปลี่ยนช่อยเลยออกเติมคำแท้